สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับวีน้อยคนผู้ฮ้ายคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะบรรยากาศกะเย็นดี เพราะว่าเมื่อคืนนี่กะฝนได้ตกจนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะ กะหากะหยุดไป แต่ว่าตกบ่แฮง กะพอได้เฮ็ดให้อันพืชผัก ต้นไม้ใบหญ้าอันชุ่มชื่นเนาะพี่น้อง กะมาพบมาพ้อกับวีน้อยคนผู้ฮ้ายคือเก่าแล้วพี่น้อง กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้กะพอดีวีน้อยเจอปัญหาปัญหาหนึ่ง กะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง แล้วกะฝากพี่น้องช่วยแบบบอกวิธีแก้ไขเด้อพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือไก่ที่มันได้ตายพี่น้อง ก็คือมันติดพยาธิเนาะ หรือว่าถืกพากแหละพี่น้อง ก็ติดพยาธิทางเดินอาหาร แล้วก็ทางเดินหายใจเนาะ ก็สิเป็นหวัด แล้วก็บ่ค่อยกินอาหารพี่น้อง ก็คือเว้าล่ะ เปิดคอกมากะ <laughs> มาเจอกองเลย ตกใจอย่างแฮงเลยพี่น้อง โอ้ แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด มื้อวานนี่ก็คือกัน มื้อวานก็เปิดคอกมาว่าสิเกือไก่เกือเป็ดแหละ ก็เสร็จสามโต ก็ไก่ผู้ตัวหนึ่ง ไก่แม่ตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกตัวหนึ่ง มื้อนี้อีกสี่โต ก็แม่มันสอง แล้วก็ลูกอีกสอง ก็เป็นสี่ ก็รวมกันก็เป็นเจ็ดโตพอดี ที่ตายไปเนาะ ก็ยังมีบางส่วนที่เหงาพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิแก้ไขจั่งใด แต่ว่าวีน้อยก็ได้ไปซื้อยามาให้มันกินแล้วล่ะ บางโตมันก็กินอาหารได้ บางโตก็บ่กินเลย ก็จับมันก็บ่ให้จับ แต่ว่ามันก็เหงาอยู่พี่น้อง ก็บ่ฮู้สิแก้ไขจั่งใด ถ้าผู้ใดฮู้หรือว่ามีประสบการณ์มาก่อนก็ช่วยแนะนำวีน้อยเด้อพี่น้อง ก็ช่วยๆ วีน้อยแหน่ วีน้อยก็บ่มีประสบการณ์ ก็ขอเพิ่งพาอาศัยพี่ๆ น้าๆ ที่ผู้มีประสบการณ์หรือว่าผู้ฮู้มาก่อนเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เนาะ วีน้อยก็บ่ฮู้ ก็ว่าละมาเจอก็เจอปัญหาซี้ก็ตันเลย บ่ฮู้สิแก้จั่งใดแนวบ่มีประสบการณ์เนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เป็นไก่พื้นบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็เลี้ยงไว้กินเนาะ แต่ว่าบางส่วนก็ขายไปก็ 10 กว่าโต อันนี้ก็มันเหลือก็เอาไว้ว่าสิเลี้ยงต่อแล้วพี่น้อง แต่สุดท้ายมันก็มาเจออันปัญหาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่บ่ฮู้สิแก้ไขจั่งใด ผู้ใดฮู้ก็ช่วยแนะนำวีน้อยเด้อพี่น้อง ก็ยังมีบางโตที่ยังเหงา แล้วก็เอายาให้กินมันก็บ่กิน เพราะว่าเฮาผสมกับอาหารมันก็บ่กินอาหารนะพี่น้อง มันเป็นจั่งใด คันมันเข้าแล้วมันยากอะนะ พยาธิตัวนี้นะ ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์ก็ช่วยแนะนำกันแหน่พี่น้อง อันนี้ก็ นี่ลูกตัวน้อยๆ นี่ก็เริ่มเหงาแล้วนี่ นี่ตัวน้อยๆ นี่ก็เหงา ก็มีเป็ดบางส่วนก็บ่ฮู้ว่ามันเหงาหรือว่าเป็ดมันเป็นแนวนี้เนาะ แต่ว่าไก่นี่เห็นเหงาหลายโตอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่ นี่ไก่แม่นี่ นี่ตัวนี้นี่ก็เหงานี่ จักเฮ็ดจั่งใด ໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ โอ้ บ่ฮู้สิรอดหรือบ่ นี่ ไก่ผู้โอกนี่นะ ไก่ผู้ใหญ่นี่ เหงา บ่ฮู้สิรอดหรือบ่ ถ้าผู้ใดฮู้ก็มีวิธีก็แนะนำกันเด้อพี่น้อง กะสิขอบอกขอบใจล่วงหน้าเนาะ มาฮอดนี้บีน้อยกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กะอันนี้กะมาเล่าเหตุการณ์สู่กันฟังที่ได้พบได้พ้อนะ ตอนนี้สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี